อ่ะครับนี่
ว่าจะเอาหน้ากากเนี้ยให้โบ๊ทนะคะ แต่จะไม่ให้ง่ายๆ ให้โบ๊ทอะทำตามคำสั่งของเราสองคนเนาะพี่ตรง
แฟนผมท้องไป8 เดือนแล้วอะ ผมพลาดอ่ะผมไม่ได้ซื้อถุงมา
สวัสดีค่ะพบกับ channel Kamsing Family นะคะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเห็นไหมคะ วันนี้นะคะเบสเชิญโทนี่สตาร์กนะคะ หรือว่า Iron Man มาบ้านเลยนะคะทุกคน เราอยากรู้ไหมคะว่า Iron Man ตัวนี้เนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้เขาโชว์ค่ะ จัดมาโทนี่สตาร์ก
ครับเด้อ แน่ แน่สวัสดีนะครับ
อันนี้คือโชว์เปิดหน้า
อันนี้เปิดหน้าเปิดหน้ากากเปิดหน้ากากนี่
อะไรมีอะไรอีกมีอะไรอีก
ปั๊บนี่เหมือนเปล่า
เหมือน
เดี๋ยวปิดก่อน ปั๊บนี่
แยกชิ้นได
นี่
้
อ่ะปิดลง
มีอะไรอีก
เดี๋ยวเปลี่ยนสีตา Start Combat Mode
เป็น voice เสียง
Open the mask อ่ะครับนี่ Close the mask ปั๊บนี่โอ้โห
นี่ที่สำคัญเขาขานตอบได้เรียกจาวิสจาวิส
โอ้ยอันนี้ทีเด็ดเลย
เอา
จาวิส
จาวิส มันต้อง S เยอะๆจาวิส เนี่ย
จาวิส Open the mask โอ้โห
ก็คือเอาหลักๆก็คือเป็นหน้ากาก Iron Man ซึ่งพี่ตรงๆเป็นคนหามานะคะพี่ตรงๆบอกว่าอยากได้มากพี่ตรงๆก็เลยพาเบสไป
เอาให้มา
ไม่เอาเสื้อให้เขา
ไม่ใช่ เรามาดูหัว Iron Man
ก็อันนี้
พี่ไม่ได้สั่งเสื้อใช่ไหมคะ
เพื่อ
ไม่ได้สั่ง
ให้หรือเปล่า
ไม่สั่ง
ผมหลอก
ให้หรือเปล่าครับ
อ๋อ
เขามา
อ๋อหลอกน้องเบสมา
อ๋อพี่ไม่ได้สั่งเสื้อเหรอคะ
ไม่ได้สั่ง
ไม่ผม
เหมือนในหนังนะครับ
เบสชอบเบสชอบเบสชอบ
แต่เราจะเอาหน้ากาก Iron Man นี้นะคะไปให้น้องโบ๊ทเพราะว่าเด็กๆเนี่ยจะชอบใช่ไหมก็เลยกะว่าจะเอาหน้ากากนี้ให้โบ๊ทนะคะแต่จะไม่ให้ง่ายๆก็คือให้โบ๊ทอะทำตามคำสั่งของเราสองคนเนาะพี่ตรงคือถ้าโบ๊ททำให้เบสกับพี่ตรงพอใจนะคะเบสจะมอบหน้ากากนี้ให้โบ๊ทเลยแต่ถ้าโบ๊ททำให้เบสกับพี่ตรงไม่พอใจก็ไม่ต้องได้ก็เอาไปอวดเล่นๆเรานี่เป็นพี่ที่ดีเนาะ
น้องอยากได้เหรอ
น้องอยากได้อยู่แล้วใครไม่อยากได้บ้างเด็กๆอยากได้ไหมเด็กๆอยากได้ถ้าอยากได้กดไลค์คอมเมนต์เยอะๆถ้าคลิปนี้ปังๆเดี๋ยวพี่เบสจะไปซื้ออีกแล้วเอาแจกจับฉลากแจกเด็ก
โอ้โห ยังไงนะ
ก็เดินปิดหน้ากากแล้วก็เดินไปหาโบ๊ทนี่แหละแล้วก็ค่อยเปิด
ไม่เดินผ่านมันเปิดหน้าต่างเนี่ยเดินผ่านเดี๋ยวเดินผ่านเดินผ่านเดินเนียนๆ
โบ๊ททำอะไรอยู่เล่นเกม พี่ตรงหน้าที่พี่ตรงวันนี้แกล้งน้องให้หน่อย
Close the mask ได้
อ่ะไป มองเห็นไหม
เปิดก่อนไง
อยากมีแฟนเป็นโทนี่สตาร์กจังโทนี่สตาร์กตรงๆอ่ะ
เอาไม่ปิดหน้าต่างเหรอ
นี่ไอ้โบ๊ทอยู่นี่ ไอ้โบ๊ทอยู่ห้องนี้ ทำอะไรอยู่อ่ะ ไม่ชอบมัน เล่นเกมมันไม่รู้เลยว่ากูมา มองมา
ถ่ายคลิปอะไรอ่ะ
ฮะ
ถ่ายคลิปอะไร
ดูเฉยๆว่าแกทำอะไร
เล่นเกม
เล่นเกมอยู่ เล่นไปไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย ถ่ายอะไรวะ
ไม่หันมา
มาดูนี่ดิ นี่
มาเร็ว
เดี๋ยวมันอ่ะ
โผล่หน้ามาก่อนมันมืด
นี่ไอรอนแมนปะ
อุ้ย
What?
เฮ้ยเฮียตั้งใจ เฮ้ย
อัชชะโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเท่อะ
เฮ้ย เฮ้ย
อยากได้
เดี๋ยวไปหาในบ้านเดี๋ยวมันเสียงดัง
เฮ้ย
ไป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 
ทางนี้ ปู
มองไม่เห็น
พา Iron Man มาหา
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ดูเขา
Start combat mode
มีอะไรให้เล่นบ้าง
ฮะ
Start combat mode
คอมแบบ เฮ้ย เฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊
เย้
เฮ้ย
อยากได้ป่ะบอส
อยาก
แต่มีกติกา
กติกาอะไร
ถ้าแกทำให้ฉันกับพี่ตรงพอใจฉันจะยกให้เลย เต้นให้พี่ตรงดูถ้าพี่ตรงหัวเราะออกมาได้แกได้หน้ากากเฮ้ยฟังอยู่ปะเนี่ย
เฮ้ย อะเหรอ
ถ้าแกเต้นให้พี่ตรงขำได้แกได้หน้ากาก ด่านแรกก่อนเดี๋ยวมีด่านต่อไป
เฮ้ยมีด่านตาดอะไรอ่ะด่านเดียวพอต้องฟาร์ม
ไม่
เอ๊ะเอ๊ะ อะไรวะเนี่ย
พี่ตรงยังไม่ขำเลย
ใกล้ๆโบอสใกล้ๆอีกใกล้ๆอีกเอาหน้าปันปานอีก
พี่ตรงยังไม่ขำเลย
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยพี่ตรงยังไม่ขำเลยโบ
ใกล้ๆเลยใกล้ๆใกล้อีกใกล้อีก
ไปอีกรถตีเลย
โอเคโอเคผ่านผ่านผ่าน ผ่าน
เฮ้ย
ด่านแรกผ่านด่านที่สองไปข้างหน้า
เอา
ด่านที่สองไปหน้าบ้านพี่โตมา เก่งฟุตบอลใช่ไหม
ไม่
ดอกบอลไปกลับเนี่ยอ้อมมาสองรอบ
ต้นรอบต้นไม้เนี่ยสองต้น
เอารอบต้นไม้สองต้นก็ได้
เป็นเลข8ใช่ไหม
เออเป็นเลขแปดเป็นเลขแปดเนี่ยต้นเนี่ย สองต้นเนี่ยโอ๊ตไถ่
กี่รอบให้โอกาสกี่รอบโหนึกว่า Super Ten กี่รอบเอากี่รอบ
3
ให้โอกาสกี่รอบสามรอบ
อ่ะสามรอบก็ได้ไม่จับเวลาไม่จับนาทีด้วยแค่ทำให้ได้
ตื่นเต้น
ง่ายจะตาย
Super Ten Super Ten
ไป
รอบแรกรอบแรกรอบแรกเฮ้ยกว่าจะได้
มาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่จะครบแล้วนี่เร็ว
ผ่านต่อไปอะไร
ด่านที่สองผ่านไปแล้ว แกเคยไปดูเพนกวินปะ
มันกินอะไรอ่ะ
ยินเลยวะ
ไหนเบสโชว์สิ
เพนกวินมันจะเดินอย่างนี้เว้ย
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เนี่ยเดินถนนเนี้ยเดินเพนกวิน
เดินไปสุดนู้นแล้วก็เดินกลับมา
เออเดินสุดเนื้อ มาออกมาอุ้ยมาใส่รองเท้าแล้วมีรองเท้า แล้วก็พูดว่า ผมอยากได้หน้ากาก Iron Man ครับผมอยากได้หน้ากาก
แล้วนะ
Iron Man ครับ
โอ้ได้หน้ากาก Iron Man ครับ โอ้ได้หน้ากาก Iron Man ผมได้หน้ากาก Iron Man ครับผมได้ หน้ากาก Iron Man ครับ ผมได้หน้ากาก Iron Man
โอ้เดินอย่างนี้
อะไร
เดินให้มันเหมือนดี
Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita.
ผมได้หน้ากาก Iron Man ได้หน้ากาก Iron Man ครับ ได้หน้ากากโทนี่สตาร์ค อยากได้หน้ากากโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์
อยากได้หน้ากาก MCU อยากได้หน้ากาก Iron Man ครับอยากได้หน้ากากปีเตอร์พาร์คเอ้ยไม่ได้
สุดท้าย โอเคอันที่สามผ่านแล้วสุดท้ายเลยสุดท้ายจริงๆไม่แกล้งแล้วสุดท้ายไปหาแม่แล้วบอกว่าแม่ครับโบจะไม่ดื้อเลย
อะไรวะ
เออไม่บอก
โบรักแม่นะ
น่ะ
แม่ว่าโบ๊ทมีแฟนแล้วด้วย
ครับ
นะครับผมจะไม่ดื้อแล้วผมจะไม่ดื้อแล้ว ผมมีแฟนแล้วนะ แม่ผมมีแฟนแล้ว
แล้วจะไม่ดื้อแล้ว
ขอโทษครับจะไม่ดื้อแล้ว
จะไม่ซนแล้ว
ครับแฟนผมท้องไป8 เดือนแล้ว ผมพลาดอ่ะผมไม่ได้ซื้อถุงมา
แม่ฝันใช่ไหมเนี่ย
โบ๊ทตัดสินใจแล้ว
ไม่รู้ มันตัดสินใจแล้ว
โบ๊ทจะเป็นตุ๊ด
มันจะเป็นตุ๊ด
ไม่ปีน
อะไรวะเนี่ย
โอเคโอเค
โอเค
โอเคให้และให้และแกล้งมาเฉยๆแม่แกล้งแกล้งแกล้งอยากได้ใช่ไหม
อยากได้
เอาดิ แต่ คือทำไมนะพี่ตูน
อะไรวะเนี่ย
อะไรนะ
เราเช่ามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอลอง
เราเช่ามาว่ะโบ๊ทต้องแบบลองเสร็จแล้วก็ให้เบสเอาไปคืนเขานะมันไม่มีในประเทศไทย
นะ
มองไม่เห็นเลยอะ
เปิดดิไม่เปิดเลย
ดาวิส
Open the mask
Open the map
นี่
โบ๊ทจะแมนปิด
ตึ๊ด Back in back มา ดาวิด ปิดแมสปิด แมส
Close the mask
close the mask ดาวิด close the mask close close ดิมึง close ดิดาวิดเอ้ยมันเห็นเอา
ถ้า หัวอันนี้บดถ้าบดเอามือเดียวนะถ้าอันนี้เราจะเปิดแบบทีละอันอ่ะกดปิดอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าฝั่งนี้
แยกชิ้น
มันจะเปิดแค่หน้า
จะเปิดชิ้นเดียวเลย ใส่ไปเลย
กดทีนึง ปิด ข้างฝั่งเดียว
ได้ทีละข้างได้ทีละข้าง
Start Combat Mode
อะ
Start
Start Combat Mode
start combat mode
นี่ Close Combat Mode
close combat mode ไปเล่นเกมต่อแล้วนะขอบคุณครับ
ก็คือไม่เอาใช่ไหมอยากได้ไหม
ก็เขาเช่ามา ไม่มีในประเทศไทย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแกมานี่มานี่มานี่
หล อกให้ฉันหลงแล้วก็จากไปเนี่ย
ให้ฉันอยากแล้วจากไป เราแกล้งโบ๊ทไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามีเซอร์ไพรส์ซึ่งเซอร์ไพรส์คนดูด้วยนะยังไม่ได้บอกคนดูเลย
ไม่ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์ที่บ้านด้วยนะไม่มีใครรู้เหมือนกัน
คือ หน้ากาก Iron Man อีกอันนึงซึ่งอันเนี้ยไปซื้อให้โบ๊ทส่วนอันนั้นอะคือของพี่ตรงๆแต่โบ๊ทน่ะไม่รู้นะคะเดี๋ยวเราจะให้โบ๊ทออกมาแล้วก็บอกว่านี่มีให้ แล้วมาดู react นางว่านางจะเป็นยังไงเพราะเมื่อกี้เราแกล้งไปแล้วไงว่าเราไม่ให้ โบ๊ท มากอดพี่ตรงหน่อยพี่ตรงเขารักโบ๊ทมากเลยมันเนี่ย
ฮะ
รักอะไรกัน
กอดพี่ตรงหน่อยกอดพี่ตรงหน่อย
จุ๊บแก้มด้วยปะ
แทมแทมแทม
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
มา
เฮ้ย เฮ้ย
อ่า
เวอร์
เปิด
เฮ้ยโคตร
เฮ้ย
นี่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 
อันนี้อันนี้
เฮ้ยโคตรสวย
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยอันนี้อันนี้
อ่า
โอ้ ไปใส่ให้หน่อย
เอาอยากได้ไหม ชอบไหม
ชอบมากเลย
ชอบไหม
ชอบมากเลย
ชมก่อนว่าเบสมีข้อดีอะไรบ้าง
เวสวยสายเปย์รู้ แบบว่า แบบไปปรึกษาน้องว่าแบบว่าชีวิตวัยรุ่นต้องทำยังไง แล้วก็เป็นคนดีเปย์เลี้ยงครอบครัว ก็ใจดีให้เติมเกมก็รู้ว่าเราติดเกมก็ยังให้เล่นก็ขอบคุณมากครับฟันเหลืองเตอะ
พันแกดิไม่ใช่พันฉัน
ไปหน่อย
ใส่อันนี้ฉันซื้อให้เลยนะเนี่ยเมื่อวานไปมาไปดูมา แต่เมื่อกี้แกล้งเฉยๆอุ้ยอุ้ยมันดิ้นมันดิ้นเดี๋ยวหน้ากากฉันพัง ตื่นเต้นตื่นเต้น
อย่าลืมเปิด
ทำไมอ่ะ รักโบ๊ททำไมอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยอะไรอีกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปอะไรอ่ะไปดูดิไปหาพี่ตรงพี่ตรงเขารักโบ๊ทมากเลยไปหาพี่ตรง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรให้อีกอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จาวิสออกไปก่อนจาวิสไปก่อนจาวิส
เฮ้ย เฮ้ย
จาวิสไปก่อนจาวิสไปก่อน จาวิสไปก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยขอบคุณครับ
อันนี้อะไร Transformer ป่ะ
เฮ้ย
ใช่ Transformer
ออปติมัสไทม์
เปิดก่อนเพื่อน
ออปติมัสไทม์
อันนี้สั่งไม่ได้ไหม
ถ้าจะให้มันเปิดไฟอ่ะกดหูนี้แต่ถ้าจะให้มันพูดอ่ะกดหูนี้ ได้แค่นี้
เปิดเสียงเปิดเสียง
เฮ้ยมันขยับปากยังไงอ่ะ
กดใหม่ดิบอสกดข้าง ซ้าย
I am Optimus Prime.
I am both คำสิงเออ
Autobots, transform and roll out!
เฮ้ย
แต่ มันเป็นลำโพงบลูทูธได้ด้วย
เอาดี
อันเนี้ยเออถอดออกมาเดี๋ยวทำให้ดู นี่ไงเปิดแล้ว
เฮ้ยตรงข้อดีเพราะ
ชอบปะ
ชอบก็ได้
บอกว่าฉันมีข้อดียังไงทั้งคลิปเลย
โอ้โห
อ่า
อ๋อนี่มันขยับปาก
ใช่จะขยับปาก
อันนี้มันเขาผลิตให้ดีด้วยจะได้ไม่เป็นโควิดเพราะว่าเขาใส่แมส
แต่ถ้ามีใครไปซื้อแล้วใส่หน้ากากแบบนี้อย่าเอาไปใส่ขับมอไซค์นะครับไม่ได้นะฮะ
เออมีคนจะเคยเอาไปใส่เนาะ
ใช่ไม่เพราะว่ามันเคยมีดราม่าเกิดขึ้นเพราะว่ามีคนเคยซื้อมาแล้วไปใส่ขับมอไซค์ซึ่งไม่ได้นะครับ ไม่ใช่หมวกกันน็อกเอามาซื้อตั้งโชว์เล่นอะไรอย่างนี้ได้แต่ไม่ใช่หมวกกันน็อกแล้วเอาไปใส่ขับมอไซค์อย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาดห้ามทำตามหรือว่าห้ามนำ ไปทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อืม
โอเคก็มีสองแบบที่เราซื้อมาเนาะ
ใช่
ก็แต่ว่าตอนนี้เราเข้าวงการแล้วนะคะน่า
เรื่อยๆ
จะมีไหมทุกคนได้เล่นเดี๋ยวก็มี
มีบัมเบอร์บีแน่เลยต่อไปอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะหามาให้แกทุกอย่างเลยเพราะว่าฉันจะเข้าวงการแล้วโอเคก็พี่ตรงตัวหนึ่งโบ๊ทตัวหนึ่งแล้วโบ๊ทได้อีกตัวหนึ่งโบ๊ทได้2ตัวเลยนะเป็นไงต้องรักฉันแล้ว
อยากได้แบล็คแพนเตอร์อ่ะ
ก็คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะเด็กๆถ้าเกิดว่าคลิปนี้ยอดวิวดีคนคอมเมนต์ดีนะคะพี่เบสจะสั่งมานะคะเดี๋ยวจะไปถามร้านว่ามีหน้ากากตัวไหนบ้างแล้วจะสั่งมาแล้วก็จะแจกเด็กๆทุกคนนะคะทุกคนก็อย่าลืมช่วยกันแชร์คลิปนี้ love you 3,000
แน่
Love you 3,000คืออะไร
อุ้ยไม่ได้ดูหนังเหรอปึกโอ้โหเขาจะดัง